คิรินก้าวเดินด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยศรัทธา ถือซองบุญในมือ มุ่งหน้าสู่วัดมหาศรีสุขทรัพย์สินอนันต์ลลิตา หญิงสาวผู้เปี่ยมด้วยความเชื่อในบุญ เงยหน้ามองฟ้า ราวกับอธิษฐานให้ทุกสิ่งสมหวัง เหนือก้อนเมฆ วัดทองอร่ามตระการตา ลอยเด่นกลางท้องฟ้า ราวกับประตูสวรรค์ ทั้งคู่นำซองบุญส่งมอบแก่พระมหาศรีสุขทรัพย์สินอนันต์ รอยยิ้มของท่านเต็มไปด้วยความสงบและความศรัทธา หมออินตรายุทธผู้เป็นดั่งมือขวาของวัด นั่งลงเขียนใบอนุโมทนาบุญอย่างตั้งใจ ใบอนุโมทนาบุญ ระบุชัด ไถ่กระทิงเหล็ก เพื่อช่วยเหลือสัตว์จากความตาย แต่ทันใดนั้น ตัวอักษรเปลี่ยน กลายเป็นสร้างโบสถ์ท่ามกลางแสงเวทมนต์สีทอง คิรินและลลิตา สบตากันด้วยความสับสนและเริ่มเอะใจ ประตูวัดทองอาราม สูงตระหง่านดุจยักษ์ผู้เฝ้าความลับ ภายในสวนหินและสระน้ำใสราวกับกระจก แสดงถึงความมั่งคั่งเหนือคำบรรยาย พระพุทธรูปยักษ์แห่งอนาคต ประกายแสงฟ้าแล่นผ่านร่างเหล็กอันยิ่งใหญ่ บ้านของหมออินตรายุทธโออาหรูหรา อยู่ติดกับวัด เกินกว่าที่ใครจะคาดคิด คิรินและลลิตาก้าวเข้ามาพบพระมหาศรีสุขทรัพย์สินอนันต์ เพื่อถามความจริง
ทำไมเงินบุญไม่ถูกใช้ตามวัตถุประสงค์
แต่หมออินตรายุทธยืนขวาง พร้อมสมุนวัดทั้งสี่คน
อย่าเข้ามา นี่ไม่ใช่เรื่องของเจ้า
เขายิ้มเยาะ ดวงตาเต็มไปด้วยความท้าทาย
เงินทุกบาทตามดำริพระมหา100%ไม่เคยเอามาใช้ส่วนตัวแน่นอน ให้ข้าสาบานฟ้าผ่าไตได้เลย งั้นเอาใบอนุโมทนาบุญมาให้ข้า
หมอหยิบตราปั๊มเวทมนต์ลงบนกระดาษ พลังทองพวยพุ่ง ข้อความบนกระดาษ เปลี่ยนต่อหน้าเป็นสร้างโบสถ์อีกครั้ง
เห็นไหมเปลี่ยนแค่นี้ก็เอาไปใช้ได้ละ จะซีเรียสอะไร
แค่เปลี่ยนตัวหนังสือ แล้วประทับตาวัดก็ได้แล้วเหรอ
แล้วเงินที่ไปทำบุญล่ะ
คิรินและลลิตา โกรธเกรี้ยว น้ำเสียงสั่นสะท้าน สมุนวัดกรูกันเข้ามา จับทั้งคู่ด้วยกำลัง ประตูวัดเปิด ก่อนจะผลักทั้งสองออกไปอย่างไร้เยื่อใย
อย่ากลับมาอีก วัดนี้ไม่ต้อนรับคนแบบพวกเจ้า
ม่านพลังเวทสีทองปิดประตูวัด ปิดทุกความจริงไม่ให้เล็ดรอด
คนแบบนี้จะไม่ปล่อยให้ลอยหน้าลอยตา มีที่ยืนในสังคมไม่ได้เด็ดขาด
คิรินกำหมัดแน่น สายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ลลิตา น้ำตาไหล แต่ในดวงตากลับมีเพลิงแห่งการต่อสู้ วัดทองค่อยๆ จางหายไปในสายหมอก เมืองอนาคตกว้างไกล ตึกสูงเสียดฟ้า ล้อมรอบด้วยแสงนีออน ถนนสายบุญ ผู้คนและหุ่นยนต์เดินปะปนกัน มือหยิบซองทอง ซองที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยความหวัง เหรียญทองและเครดิตดิจิตอลไหลเข้าสู่คลังวัด ราวกับสายน้ำไม่มีที่สิ้นสุด พระมหาศรีสุขทรัพย์สินอนันต์ ยืนเด่นกลางโถงทองอร่าม หมออินตรายุทธซ่อนตัวในเงามืด ดวงตาวาวโรจน์แผนที่โฮโลแกรม ชี้เป้าวัดทองเป็นจุดศูนย์กลางลลิตาจับไหล่คิริน ทั้งคู่พยักหน้าอย่างรู้ใจ ข่าวดิจิตอลลอยกลางอากาศ ข้อความถูกบิดเบือน เงาพระพุทธรูปยักษ์ทอดผ่านท้องฟ้าสีทอง กล้องค่อยๆถอยออก เผยให้เห็นทั้งเมืองและวัด ความมืดปกคลุม เหลือเพียงเสียงหัวเราะของหมออินตรายุทธ